อย่างลูกโป่งเนี่ยพอปาได้ไหม
สบาย
ปืนอัดลมพอได้ไหม
ได้ทุกอย่าง
แพ้ทำไง
ล้านหนึ่ง
ไปครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ยาดอนี่เป็นไงขุนพันธ์ โอ้โห โอ้โห โอ้ยไม่เข้า อุ้ย แย่แล้ว ล้านหนึ่งนะ
หมดแล้วเหรอ
ชิบหายฉายที่นี่กูบอกเลย
40 คะแนน40
ไม่ใช่ 29บวกกับ6 35 35แล้วก็ไปโดนกับ9ก็เป็น44
35 40
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ 40แล้ว
ไม่ใช่ยังไงแล้วกูต้องพยายามยิงตรงนี้ให้ได้50เหรอไอสัตว์
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร14บวก6 20 28บวก40 68เฉือนไปนิดเดียว
มึงบ้ามึงกำลังจะเป็นบ้า
อยากยิงอีกเหรอ
ยังไม่จบเหรออีกกี่ล้าน
เอาเลยเลย